ดูแล้วมันในอารมณ์ครับเนี่ยครับหมัดขวาพยายามงัดศอกโอ้ยหมดเอกมนชัยศรีประเสริฐนะครับเป็นลูกที่ครั้งแรกนี่เป็น เป็นแดงชนะนะครับเมื่อปีนู่นนะฮะปีห้าแปดเลยครับ แล้วก็มาล่าสุดเป็นทางด้าน กัปปิตันครับเสียบซ้ายครับไอ้หนุ่มซินตึงครับเนี่ยครับยัดยัดไป อ่าขายี่เหลือเกินครับเนี่ยแทงซ้ายแทงซ้ายครับ เตะซ้ายเตะซ้ายโอ้โหเตะเหมือนเตะกระสอบครับ เนี่ยครับคิดนานใช่ไหมครับ เตะขวาครับยอดขุนพลครับโอ้ยขวาไปครับสับขาครับเกี่ยวเกี่ยวแล้วพล เจอแข้งซ้ายไปสองแข้งครับ เอาไงต่อดีครับเข่าซ้ายครับกัปปิตันเข่าซ้ายครับกัปปิตันเข่าซ้ายครับกัปปิตันเข่าซ้ายเข่าซ้ายของกัปปิตันเข่าขวาคืนครับกระทุ้งซ้ายไปตีขวาตีขวาตีขวา เตะซ้าย ซ้ายครับ ขยับหมดยกที่สี่ก็ไม่มีปัญหาครับแชมป์ยังเป็นของกัปปิตันเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับ
แปดแปดสองสามสองสี่คุณนกครับ
โอ้โหมาเลยสี
ตีหน้ายักษ์อ่ะตอนนี้ฉมวกทองโอ้ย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 มาอย่าหลวมอย่าหลวมฉมวกทองอย่าหลวม
เฉยๆเอาเตะมายัดมาโอ้ตั้งโต้เอาสองมีทุกลูกเอา
สถานการณ์แบบนี้นั่นแหละครับ โอ้โหโดนแข้งซ้ายสองเม็ดสามเม็ดสี่เม็ด
แม่หนึ่งล้านเล็กแล้วก็บุญหลงกับเพชรสมาน
โอ้โหนี่ครับมา
อ่าครับดูครับ จะมีอะไรเกิดขึ้นไหมครับคู่นี้โอ้ยเบิ้ลแข้งซ้ายหน้าโชว์ครับ
ดูแล้วทำไม่ได้เลย นะห้าดาวแล้วก็หนุ่มสดเมจิด้วยแล้วก็จีเจิ้งปูเซินเจียวหนังนะครับสองสี่ แล้วก็อย่าลืมว่าโตโยต้าต้องนึกถึงเคมอเตอร์ทั้งหมดยี่สิบเอ็ดสาขาด้วยนะครับก็สมองมวยฝีมือแล้วก็ต่อยได้ทุกรูปแบบหมดยก
อ่านี่ครับ
สุดท้ายนะครับของไฟเตอร์มวยไทยขาดลอยเลยนะครับวันนี้ต่อยได้ดีมากเลยอ่ะ
นี่ครับ
ไม่รีบร้อนนะครับต่างฝ่ายต่างคุมทีมขวาตรงๆแล้วก็มีเตะขวาโอ้เอาละครับทำงานได้หรือเปล่าครับตอนนี้เพราะว่ากัปปิตันนี่โอ้ทั้งหมัดทั้งหน้า
ได้มากเลยอ่ะโอ้โหกัปตันกัปตันกัปตันแสงมณีแดงเอ้าซ้ายไปหมัดไปหมัดไปมาขวาไป หมัดไปสิโอ้
นะครับให้ดักออกแน่นๆเน้นๆครับ
เอาประธานวอบางระจันโอ้โหสุดสุดสุดลงแล้วลงไหมลงไหมลงอ้าวโอ้ เมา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 โอ้ ปังแล้วต้นยกด้วยนะครับเอียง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 เติมเติมเติมเต็มไหมเติมเต็มไหมเอาต่อยต่อยอย่างเดียวแล้วต้องชนแล้วนะครับแสงมณีถอยไม่ได้แล้ว
ทางด้านของแสงมณีนี่เจอศึกหนักศึกหิน
แม่วันนี้ต่อยแล้ว top form มากเลยหมดยกนะครับนี่แหละครับรุ่นน้องต้องคารวะรุ่นพี่เหมือนเดิมเลย
ก็เป็นอันว่ากัปปิตันเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับเป็นแชมเปี้ยนคนใหม่นะครับในรุ่น